มังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกตวานรพันตันเต ปทักขิเน
สาธุ บัดนี้ครบถ้วน ตามตำราโบราณกาลการสมโภชพุทธาภิเษกแล้ว ขอความอนุเคราะห์ นะครับ ในตอนนี้เลยนะครับขอกราบอาราธนานิมนต์พระเกจิคณาจารย์ได้นั่งยังธรรมาสน์อาสน์ ที่ทางวัดเตรียมไว้ให้เพื่อที่จะได้รับเครื่องสังฆทานแล้วก็ไทยธรรมที่ทางเจ้าภาพ ได้จัดเตรียมไว้ถวายนะครับเป็นลำดับต่อไปนะครับขอกราบอาราธนานิมนต์นั่งยังประจำยังธรรมาสน์ก่อนนะครับลูกศิษย์ที่อยู่ด้านในนะครับ ขอความอนุเคราะห์เชิญด้วยความรวดเร็วเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้เจ้าภาพไม่สามารถเข้าไปถวายเครื่องไทยธรรมได้ นะครับเจ้าภาพไม่สามารถเข้าไปถวายเครื่องไทยธรรมได้ขอเชิญเลยนะครับเชิญเลยนะครับตอนนี้งดถ่ายภาพบันทึกวิดีโอก่อนนะครับนะครับเพื่อให้เกิดความกระชับรวดเร็ว ได้อย่าพึ่งนะพี่น้องนะใครดึงใครดึงวันใครดึงก่อนขอให้รวยน้อยสุด อย่าพึ่งดึงนะ อย่าพึ่งดึงนะครับอย่าพึ่งดึง ให้ ให้ คำเตือนเป็นครั้งสุดท้าย นะครับให้คำเตือนเป็นครั้งสุดท้าย อย่าพึ่งดึงโดยเด็ดขาด เพราะว่าพิธียังไม่เสร็จเพราะว่าต่อไปหลวงพ่อนั้นจะให้พรผ่านสายสิญจน์ให้ดึงออกก่อนก็จะไม่ได้รับพรอันเป็นมงคลนั้น นะครับเอาของใส่หัวไว้ก่อนนะครับต่อไปจะเป็นการสาธยายพรผ่านเส้นสายสิญจน์ เอาของใส่หัวตัวเองไว้นะครับ เพราะว่าสิ่งสำคัญที่สุดในพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์